ครับนี่ก็ลุงหว่างก็พา เอฟ ซี นะครับมาชมสวน อ่า นี่ตอนนี้ ก็ถอนมันไปแล้วนะครับน้องชายของลุงหว่างก็ จะปลูกมันอีกเหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี นะครับถังที่ลุงหว่างเอามาไว้ก็นี่โอ้ดูดน้ำมาใส่นะครับนี่ ดูดน้ำมาใส่ ตุ่มไว้แบบนี้ แต่ก่อนลุงหว่างปลูกโกโก้นะครับ เอฟ ซี แต่ว่าโกโก้นี้รักษายาก มากนะครับมันมีแมลง มาเต็มเลยนะครับกัดโกโก้ แล้วก็เราก็จะรดน้ำบ่อยด้วยนะครับก็ลุงหว่างไม่มีทุน ก็เลย เออไม่ได้รดน้ำก็เลยมันก็เลยตายเพราะว่าลุงหว่างไม่ค่อย มีเวลาว่างนะครับสิ ถ้าเราปลูก เกษตรแบบนี้เราต้อง มีเวลาดูแล นะครับนี่ก็ลุงหว่างก็ไปหารับจ้าง นะครับก็เพราะว่า เราไม่มี รายได้นะครับสิ นี่นะครับอันนี้ก็สวนมันแต่ว่าอันนี้ปลูกได้นะครับดินมันยังชุ่มอยู่นะครับสิ แต่ว่าสงสัยไม่มีลำมัน หรือว่าไม่มีเวลาว่างนะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ปลูกนะครับยกล่องเฉยๆนะครับสินะครับ นี่ก็จะเป็นที่ของลุงหว่างนะครับสิ นี่ ตรงนี้ <coughs> ลุงหว่างขุดสระไว้ตรงโน้นนะครับสิ ถ้าจะปลูกผักปลูกนะปลูกตามขอบสระนี่ก็จะได้กิน แต่ยังไม่มีเถียงนานะครับ เดี๋ยวถ้าลุงหว่างมีโอกาส ว่างๆจะมาตั้งกระต๊อบน้อยเถียงนา ไว้ชมนะครับสิ นี่นะครับนี่ก็ถังที่ลุงหว่างซื้อมา แล้วก็จะใส่น้ำแบบนี้นะครับสิ ก็เอาไว้สีดยา สีดปุ๋ยนะ ตอนที่ลุงหว่างทำก็เอาแบบนี้ครับสิ ต้องมาลองเอาน้ำฝน ก็เก็บไว้ อุ๊บอุ๊บอุ๊บ แล้วก็ไปดู เรื่อยๆก่อนนะครับสิ ถ้า เราปลูกเอ่อ ถ้าเรา เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเรา ถ้าเราปลูกกระต๊อบน้อยไว้อยู่ข้างบนนั้น นะครับข้างบนนู้นมันจะ เอ่อเรามองลงมาด้านล่างมันจะสวยงามนะครับสิ เมื่อเวลามีหมอกลงนะครับ ออกไปทางนู้นมีแต่ภูเขานะครับสิ ภูเขาล้อมรอบเลย นี่นะครับ นาของลุงหว่างก็รกมากครับ เอฟ ซี เพราะว่า ลุงหว่างก็ไม่ได้ตัดไม่ได้นั่น โอ้โหน้ำแห้งแล้วครับ เอฟ ซี นี่ น้ำสระของลุงหว่างแห้งก้องล่องเลย โอ้โห แห้งแล้วครับ เอฟ ซี ยังไม่ถึงเดือนสี่เดือนห้ารอดูว่าเดือนสี่เดือนห้าเนี่ยมันจะแห้งไหม นะครับ ตรงนี้ก็เขาก็จะมา อ๋อ น้องทรายของลุงหว่างดูดนี่เองนะครับ เอฟ ซี มันถึงแห้งนะครับ ตรงนี้เขาจะดูดน้ำนะครับ เอฟ ซี กล้วยของลุงหว่างก็เริ่มออกหมดแล้วนะครับ เอฟ ซี ปลูกล้อมรอบคันสระเลย นะครับ เดี๋ยว อีกสองปีก็ได้กินแล้วครับ เอฟ ซี กล้วย กล้วยนั้นมันจะโตเร็วอยู่ครับ เอฟ ซี ปลูกอะไรก็ไม่เท่าปลูกกล้วยจะง่ายกว่านะครับ เอฟ ซี เพราะว่ามันไม่ยุ่งยากกับการดูแลรักษาเท่าไหร่ นี่ นี่นะครับ กล้วยของลุงหว่าง อ๋อต้นนี้ตายคอล่อครับ เอฟ ซี ตายคอล่อแล้วมันเน่ามั้ง อ๋อไม่ได้ตัดหรอกยังไม่ ยังไม่ตาย คะนารกมากเลยเออไม่ใช่คะนาคันสะครับ เอฟ ซี คันสะรกมากเลย นี่ กล้วยของลุงหว่างก็ใบแห้งใบเหี่ยวหมดนะครับไม่ได้รดน้ำนะครับ เอฟ ซี เออน้องทรายของลุงหว่างก็ไม่ได้รดให้เลย นี่เขาก็ดูแลอันนี้ครับ เอฟ ซี กล้วยฝั่งโน้นก็โต นะครับโตแล้วกล้วยฝั่งโน้น นะครับ ลุงหว่างว่าจะถ้า ถ้าเขามาขุดสระอีกลุงหว่างว่าจะขุดดินไปถมตรงโน้นตรงที่มัน มันต่ำนะครับ เอฟ ซี มันเป็นหลุมเป็นบ่อ โอ้ถ้าเดือนสี่เดือนห้าเนี่ยมันจะโตป่ะเนาะกล้วยของลุงหว่างแถวนี้ ครับ เอฟ ซี เพราะว่าน้ำก็แห้งไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่าลุงหว่างไม่อยากให้คันสระของลุงหว่าง เออ มันมันเขาเรียกว่าอะไรมัน ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ครับ เอฟ ซี ลุงหว่างอยากจะให้มันรกแบบนั้น เพราะว่าอยากจะให้สัตว์กบเขียด มาซ่อนอยู่นะครับ เอฟ ซี เพราะลุงหว่างก็อยากจะปล่อยเป็นธรรมชาติแบบ แบบให้มีกบมีเขียดมี อะไรมาอยู่นะครับ เอฟ ซี เพราะว่าลุงหว่างก็คิดว่าอยากจะเลี้ยง พวกกบพวกปลาพวกนี้อยากจะฟังเสียงกบเสียงเขียดร้อง เมื่อเวลา ฝนตก เอฟ ซี เราก็จะใช้ตัดเอาแบบ แบบไม่ให้มันสูงมากนะครับไม่ให้ หญ้าสูงมาก เออต้นไม้ของลุงหว่าง แถวนี้เขาไถหรือเปล่าเนาะ อ๋อ ต้นไม้ของลุงหว่างใครไถนะ เดี๋ยวจะได้ถามดู น้องชายแล้ว ลุงหว่างปลูกต้น ต้นหน่อไม้ไว้ แถวนี้มันจะมีอยู่สี่ต้น ครับ เอฟ ซี เหลือสองต้น ถ้าไถแบบนี้น้องหว่างก็จะได้ บอกน้องชายไว้ก่อน นี่อันนี้ต้นหน่อไม้ของลุงหว่างนะครับ เอฟ ซี อีกปีหน้าก็จะได้กินแล้ว โตเร็วอยู่นะครับ เอฟ ซี โตเร็วอยู่ นี่ต้นนี้ก็ โตแล้ว ครับอันนี้ก็ส่องลงไปข้างด้านล่างนะครับ ครับแล้วก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ด้วยครับ หูตาจะลายหน่อยนะครับ เอฟ ซี หูตาจะลาย นะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวลุงหว่างพา สีชมตรงนี้ลุงหว่างว่าจะปลูกกระต๊อบน้อยนะครับสี ปลูกกระต๊อบน้อยไว้ นี่ตรงที่ลุงหว่างถม ตรงที่ลุงหว่างถมนี่แหละ ปลูกเอาไว้ชม บรรยากาศนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวลุงหว่างก็พา เอฟ ซี มาชม ลุงหว่างอยากจะมาดู เออหน่อไม้ของลุงหว่าง นี่นะครับ เอฟ ซี โตไปหมดแล้ว เริ่มโตแล้วนะครับแถวนี้ เริ่มโตแล้ว ขนาดลุงหว่างไม่ได้มาดูแลนะครับ เอฟ ซี นี่ปลูกไว้ปลูกไว้เฉยๆให้เทวดาดูให้นะครับ เอฟ ซี แต่ก็ได้ผลอยู่นะครับนี่ เจ๋วเลยครับ เอฟ ซี เจ๋วเจ๋วเลย ครับนี่ก็มาดูทางนี้ก่อน โอ้น้ำสระของลุงหว่างแห้ง แห้งเพราะว่าน้องชายของลุงหว่างดูดน้ำนะครับ เอฟ ซี ดูดเอาน้ำขึ้นไป รด ดินนะครับรดดินเอาไว้ปลูกมัน ลงทุนเยอะนะครับแบบนี้นะครับ เอฟ ซี มันไม่คุ้มเพราะว่าลุงหว่างเคยทำแล้ว มันไม่คุ้มนะครับ เอฟ ซี นี่ก็หน่อไม้ของลุงหว่าง หนึ่งสองสาม ลุงหว่างก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับมันจะหูตาลาย นะครับเดี๋ยวลุงหว่างก็จะกลับแล้วนะครับ วันนี้ก็โมงสามสิบแล้ว โอ้ต้นผักหวานของลุงหว่างยังไม่ได้ออกมาดูยังไม่ได้เอาปุ๋ยมาใส่นะครับ เอฟ ซี จะโตป่ะเนาะ เดี๋ยวมีเวลาก่อนนะครับมีเวลาเดี๋ยวลุงหว่างจะออกมา โตบ่เนาะโตบ่เนาะ นะครับดูวิวดูบรรยากาศนะครับ นี่นะครับถ้า ลุงหว่างตั้ง กระต๊อบน้อยเถียงนาน้อยไว้ตรงนี้นะครับก็จะได้ชมวิวสวยๆบรรยากาศดีๆ เมื่อเวลายามเช้าๆนะครับ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวลุงหว่างก็จะพา เอฟ ซี มาชมใหม่นะครับ เอฟ ซี คันสระของลุงหว่างก็ตรงนี้ก็จะทะลุแล้วนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวก็จะได้ถมใหม่ ตรงนี้ เพราะว่าน้ำลงมามันจะ ลงแถวนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ นะครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ช่องลุงหว่างน้องตองเด้อด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีทุกๆคนนะครับที่ชมคลิปชมโฆษณาเป็นกำลังใจให้ลุงหว่างน้องตอง นะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ